ต้องบอกว่าประชาชน เชื้อสายจีนนะคะมีการนำของไหว้กันเนี่ยมาไหว้ในวันสารทจีน นะคะต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความเงียบเหงาเหลือเกิน ส่วนปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้เงียบเหงาขนาดนี้นะคะผู้ชมคะคือต้องบอกว่าในการไหว้วันสารทจีนเนี่ยข้าวของผลมงผลไม้เนี่ย เต็มไปหมดค่ะต้องบอกว่าครบทุกอย่างนะคะไม่มีสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่อง แต่ณปีนี้ค่ะผู้ชมคะเศรษฐกิจของเราเนี่ยไม่ดี เงินทองก็หายากผลไม้ก็แพงขึ้น ภาษีก็ขึ้น ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็ต้องมีการลดปริมาณลงผู้ชมมาดูตามภาพค่ะซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นบรรยากาศการไหว้วันสารทจีนนะคะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเองที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะต้องบอกว่าชาวไทยที่มีเชื้อสายจีนได้มีการนำเครื่องเซ่นไหว้ อาจมาไหว้ที่ศาลหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นของเราพร้อมกับมีการขอพรให้สมกับปรารถนาในครอบครัวต้องบอกว่าครอบครัวเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะเงินทองไหลมาเทมาให้ครอบครัวอยู่รอดให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยเจริญอยู่รอดรุ่งเรืองไปถึงอนาคตข้างหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในณช่วงนี้เองมันก็อยู่ในช่วงที่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เราก็ต้องป้องกันด้วยอย่าลืมนะคะสิ่งสำคัญอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยผู้ชมคะต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงการไหว้วันสารทจีนกันในปีที่ผ่านมาค่ะแต่ละคนเนี่ยต้องมีการนำสิ่งของเนี่ยมาไหว้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแต่แปลกค่ะปีนี้ปริมาณต่างๆได้มีการลดลงแม้ว่าหมูหรือว่าไก่เองจะมีการปรับเพิ่มราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ก็ทำให้ผู้ที่มาไหว้เนี่ยที่เคยไหว้ทุกปีเนี่ยก็ใช่ว่าเขาจะไม่ไหว้นะคะไหว้เหมือนเดิมค่ะคนไหนที่เคยใช้หัวหมูก็ใช้หัวหมูอยู่คนไหนที่ใครใช้แบบไก่ตัวที่ตัวใหญ่ๆก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมแต่บางคนค่ะก็จะมีการลดปริมาณลงอาจจะใช้เป็นตัวเล็กอาจจะไม่ได้ใช้เป็นที่ตัวใหญ่เหมือนเดิมนะคะก็อย่างว่าละค่ะต้องมีการลดปริมาณลงเพราะว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันไม่ดีนะคะเศรษฐกิจของเราเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ค่อยแบบอยู่ในสภาพที่ คล่องเท่าไหร่นะคะต้องบอกเลย ในรอบหนึ่งปีคุณผู้ชมคะในรอบปีในการไหว้วันสารทจีนต้องบอกว่าชาวจีนที่มีธรรมเนียมการไหว้เนี่ยเขาจะไหว้แปดครั้งนะคะในวันพุธที่สองกันยายนซึ่งวันนี้เมื่อวานนี้เองนะคะก็ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดตามปฏิทินค่ะผู้ชมคะตามปฏิทินเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการไหว้ที่สำคัญของชาวจีนเองนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็น ชาวจีนเนี่ยเขานับถือกันเลยนะคะแต่คนไหนที่มาอยู่ในเมืองไทยของเราที่มีเชื้อสายจีนเขาก็มีการไหว้ตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเรานะคะของเขานะคะขออภัยค่ะต้องบอกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะจะไม่เหมือนกันของแต่ละประเภทก็จะไม่เหมือนกันก็อย่างเช่นที่เราเห็นเมื่อวานนี้วันที่สองกันยายนนะคะผู้ชมก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ผู้ชมได้ดูนะคะว่าการไหว้สารทจีน ของชาวจีนเป็นยังไงนะคะคนไหนที่มาอยู่ประเทศไทยของเรามีเชื้อสายจีนเขาก็จะไหว้เหมือนที่เคยไหว้ทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ